สบายดีเนาะมีนี่สมมตลองทายวอล์กเกี่ยวกับยาลดดีแต่ละมือเนอะาะเหตุยังไงก่อนสิไปเวียดไปหอมเพลงต่อหนึ่งคลิอันนี้เฉพาะเด้ข่อยเด้อเพราะว่าคนอื่นเมืุกเจ้าเขาจะมีเวียขดยอข้างบนเฉพาะข่อยเพราะว่าเหตุปฏิเหตุยังเนาะเห็ุหแต่อาชีพตัวนี้เป็นอันเดียวเนาะ สิียร์ดยังพอดีอีกก็ภาคตะวินประมาณสิบเอ็ดโมงไปป่าย์แน่นอะจะหน่อยไปสอนยังกินพอดีแล้วก็อีกประมาณหนึ่งโมงเรมีสอมแล้วก็สิบคราวเล็กหน่อยอยู่หานพอดีเมื่อวานนี้ซาวรั่วนะเพราะมันยังเป็นอยู่หานิสัยมกอะไรหรอกมีวันนีงเ,เป็นดิจิตอลเนาะเดี๋ยวงสอนี้ จะน้อยพาเข้าไปบนสอบเดี๋ยวส่วนไปหาสอบเนวกินกันตอนนี้พอดีกินขอ้ออาบนนะ้ำเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวกำลังทีเตรียมตัวไปหาเรากำลังโทรนัดนวิวไปสาวแล้วก็สอบหน่อยนึ่งเบิงอากาศที่ฝนตกเผาไปกัยากฝนตกหัก เดี๋ยวไปเจอกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็พอดีเช็คสาวเลยเมื่อกี้ลืมทายช่วงนี้มาสอบพอดีสอบคำนวณลูกค้าเขาเดี๋ยวเขาเรีนยนสอบกันเมื่อกี้สอบแต่ว่าลูกค้าเขาล้ายห้แล้วยังมาสอบไม่นเพียงพอเดี๋ยวกำแพง ดเดี๋ยวจริงๆเอาบรรยากาศสอบให้เพื่ <c oughs> อนดีน้อเด้วอนี่จะมีกัรสอบแบบยือดเยอพากันสอบก่อนจะนานถ่ายบรรยากาศให้เพื่อ ส่งนี้แล้วก็ถึกหลังปีใหม่แล้วก็ถ่ายเดือนแหบนจะมีอะไรกินกินเนกินเนก็มีก็มีเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วพากันไปซ้อมต่อ สอนแล้วพีคำปุ๊บทวนกันยังไงไมีแจ่อาบน,นำ้ำเ <c oughs> ที่ยวเครื่องไปเบียกเลยหอนโมงละเฮ้ยโอ้เกือบลืมไหม E หลัอมแล้วแล้วมันเจอกับโมงใกล้ๆสิมาเหว่งเน่แล้วก็ลืมทายนั่นนี่มาแล้วก็ยังมาลืม<ท>เบิร์นกสาวอะไรเง,งกัดลืมทายลืมยังแล้วก็ตอนนี้ก็เลิกเวยงแหละโอเคเนาะมือตากับจิหูเมาละมุดไปเนี่ยนิดนึงน,น,น,นี่ก็นจนสิกลับ,บาทละมือนาน จไทยเมืองไม่เบื้องล่งของนางีกันคือเป็นดวเดเออช่วงนี้พากันกลับมาหอดบาทละอ่ะเจอกันไหมมากำลังวสิกับดีนางโตกันอยู่ห้องเนบกับอยูครับศรษฐีรักเจีลากิเจดีกิีรักกร่ได้มาเจอได้ ใครบ้าเลยบอกว่ามุ้ยทุกนะมุ้ยเนุยทุกเลยชุบ้าเลยมุ้ทุกหรอกมี้ยุกุยทุกยิงลยครับเออนี่แหละในเต็นดี่นเต็มดีกลนอันเขาก็จะนี่สองคนนี่เบิร์กกนมากก็เลยว่าเหลียงเบี้ยว่ะทันเจ็บเออเจ็บเติมอยู่ด้วยอีกเยอะเนี๋ยมันอาทั้งจีด ชิดช <Private S 2> ิดได้เ <Lamborg> บ <hini> ื้องหลังเบื้องหลังเบื้องแม่มนีฝ่าเนี่ยเลยโมเ์ไซงั้โอเคโอเคแทนแท็กได้เสยเรษกิจ